ถ้าเราจะดูแนวโน้มทางเทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวเรา และใกล้ชิดกับคนทั่วไปมากที่สุด คงจะไม่มีที่ไหนที่ดีไปกว่างาน International CES ซึ่งจัดขึ้นที่ Las Vegas ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกแล้วครับ ปีนี้เช่นเคยครับ ผมและทีมงานได้เตรียมตัวและก็ล่วงหน้าเพื่อเดินทางไปอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันก่อนใคร ได้เห็นของจริง ไม่ใช่แค่ภาพนิ่งๆ ที่ต้องไปนั่งจินตนาการเอาเองอีกต่อไป ผมขออัปเดตด้วยเทรนด์ที่วิเคราะห์โดยทาง Consumer Electronics Association ของสหรัฐ ซึ่งเป็นผู้จัดงาน สองพันสิบห้า International CES ลองไปดูนะครับว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง เทรนด์แรกที่เป็นเรื่องของ The Rise of the Machines หรือความรุ่งเรืองของเครื่องจักร ซึ่งก็อาจจะดูเวอร์ไปนิด แล้วก็คล้ายหนังฮอลลีวูดไปบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นการถ่ายทอดสถานการณ์ได้ดีที่สุด เพราะว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่หุ่นยนต์นั้นกำลังจะมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ปีที่ผ่านมานะครับ เราได้เห็นทั้งรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติจาก Google โดรนส่งสินค้าอัตโนมัติจาก Amazon ไม่นับรวมหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มีมานาน และยังมีอีกสารพัดหุ่นยนต์ที่กำลังจะทยอยเปิดตัว แน่นอนครับว่าเราคงไม่ได้เห็น Android หรือว่า Humanoid ออกมาเดินเพ่นพ่านบนท้องถนนในเร็ววันนี้ แต่ว่านี่กำลังจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญ เพราะว่าเทคโนโลยีในการพัฒนาหุ่นยนต์ ซึ่งเมื่อประกอบเข้ากับระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ และระบบคลาวด์บนโลกออนไลน์ เรียกว่าในทางคอนเซปต์แล้วไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลย เทรนด์ที่ สอง จะเป็นเรื่องที่จะช่วยสนับสนุนเทคโนโลยีอื่น ๆ ได้ในแบบนับไม่ถ้วน นั่นก็คือ predictive power of big data analytics หรือพลังแห่งการคาดการณ์ของการวิเคราะห์อภิมหาข้อมูล เรื่องนี้สังเกตได้ไม่ยากครับ เพราะว่าทุกวันนี้รอบตัวเรานะครับ บริษัทและผู้ให้บริการต่างๆ นั้นกำลังเก็บข้อมูลแทบจะทุกลมหายใจของเราเอาไว้ในที่ใดที่หนึ่ง และก็จะคงจะเก็บและสะสมอย่างนั้นเพิ่มมากขึ้นตลอดไป เรียกว่าหากเราคุยกับคอมพิวเตอร์ได้อย่างถูกหลัก เราก็แทบจะดึงเอาอุปนิสัยของคนหนึ่งคนออกมาได้เลย แม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่เคยรู้จักหรือพบหน้าตากันมาก่อนก็ตาม โดยอภิมหาข้อมูลที่ว่าที่ถูกเก็บรวบรวมได้จากการใช้บริการออนไลน์ เซ็นเซอร์ต่างๆ หรือด้วยวิธีการสอดส่องแบบอื่นกำลังรอการดึงศักยภาพของข้อมูลเหล่านี้ออกมาใช้ประโยชน์ให้สูงสุด ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตบริษัทต่างๆ นั้น รวมถึงระบบคอมพิวเตอร์นั้นอาจจะเข้าใจตัวคุณได้มากกว่าตัวของคุณเองแล้วด้วยซ้ำไป ยังเหลืออีก สอง เทรนด์ที่น่าสนใจ อดใจรออีกนิดแล้วพบกับ สาม เทรนด์เทคโนโลยีประจำปี สองพันสิบห้า กันในสัปดาห์หน้าครับ